สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่ในเกม Baby in Yellow นะครับ กำเนิดครู Baldi นะฮะ ถ้ายังจำกันได้นะครับ เกมนี้เคยเล่นไปแล้วนะฮะ แต่ว่ามีอัปเดตช่วงฮาโลวีนพอดีนะครับ เรามีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กนะครับ คอยดูแลครู Baldi ตอนเด็ก อ่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไง มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะฮะ เอามาดูกัน คืนที่หนึ่ง พี่เลี้ยงเด็กบอกว่า นี่ได้เวลานอนแล้วนะ ส่วนเด็กบอกว่า คิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมแน่นอน อือฮึ เฮ้ย มี achievement ด้วยเหรอเมื่อกี้ อ้าวสวัสดี คุณครู Baldi หน้าตายังบ้องแบ๊วเหมือนเดิมเลยนะ อือหือ รู้สึกดูกลมดูเนียนขึ้นนะเนี่ย กราฟิกดูดีขึ้น พื้นผิวโต๊ะดูดีขึ้นหมด เอ๊ะ อ๋อ หยิบได้ อ๋อ ฮาโลวีน หยิบขึ้นมา เป็นอะไรอ่ะ เป็นหมวกเหรอ ใส่ได้ เฮ้ย น่ารัก เฮ้ย น่ารัก น่ารัก มีอันนี้ด้วย ปัตยา เปลี่ยนชุดด้วย โอ้ย น่ารักดี ดีมากเลย น่ารักมาก นั่งเก้าอี้ไป อือหือ <laughs> เฮ้ย น่ารักกว่าหลอนๆ โอเค เดี๋ยวนะ ตรงนี้ เฮ้ย เสียงอะไรเมื่อกี้ เมื่อกี้เสียงอะไร พูดมาซะดีๆ เมื่อกี้เสียงอะไร เดี๋ยวก่อน มันมีแป้นบาส นี่ โยนได้ไหม เฮ้ย วางไง อ๋อ คลิกขวา อ่ะ อยู่ตรงนั้นไปนะ ทำเก้าอี้เปื้อนเมื่อกี้ ได้ยินเสียงอยู่ อยู่ในบ้านหลังเดิมนะฮะ ห้องน้ำตกแต่งใหม่ มีอะไรที่พื้นด้วย อ๋อ แมว วิญญาณที่ถูกกักขังเอาไว้ มีทั้งหมดหกอัน อยู่ตรงนั้นแหละ ให้หยิบขวดนมที่ตู้เย็น เฮ้ย เดี๋ยวนะ รูปภาพ ขวดนม กางเกงใน แล้วก็อะไรไม่รู้เยอะแยะเลย มีแกะด้วย ขวดนมมา อ่ะ อือหือ กินปุ๊บออกปั๊บ โอ้ ไปเปลี่ยนชุด ไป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  เปลี่ยนชุด เปลี่ยนชุด ในห้องน้ำจำได้ แล้วก็ อ่า อันนี้เหรอ ใช่ไหม เออ เดี๋ยวนะ <laughs> ครั้งก่อนไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ครั้งก่อนมันเปลี่ยนได้ก่อนไม่ใช่เหรอ ทำไมวันนี้มาเร็วอ่ะ วาร์ปเร็วนะนายน่ะ อยู่ข้างนอกได้ไหม เปลี่ยนข้างนอกได้ปะ มาสิ เออ เรียบร้อย โซนดีนะเรา ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนแล้ว นอนตรงนี้แหละ ร้องไห้ด้วย <laughs> หรือว่านอนในตู้เย็น ร้อนๆ นอนตู้เย็นไหม ขอโทษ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 เอาไปนอนในห้องไปนอนในห้อง นอนที่เตียงเตียงข้างบนใช่ไหมเหมือนเดิม ชั้นสอง ห้องนอนของนายอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้อ่ะวางก่อน ขึ้นมา คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ฝากเราดูแลนี่ไงแมวเจออีกตัวหนึ่ง นอนซะ ปิดไฟเหรอ อืมลันได้ยินเสียงว่าลัน วิ่งไปไหนล่ะบ้านก็มีแค่นี้ จริงๆเราควรจะดูแลตลอดใช่ไหมไม่ควรจะปิดไฟแล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนี้ เขายังเด็ก เปิดดูทีวีที่โซฟา เหมือนเดิมเลยฮะภารกิจ เปิดทีวี เฮ้ยแมว ซ่อน ซ่อนทำไม เปิดทีวีเปิดอยู่แล้ว อืม เดี๋ยวเราก็ง่วงนอน เผลอหลับไป เอ๊ะ เสียงร้อง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกำลังไป โอ้โอ้โอ้เปิดประตูให้เลยเหรอ เออ เออ <laughs> ทำไมวาร์ปได้ แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่วาร์ปลงมาตั้งแต่แรกอุตส่าห์ขึ้นไปขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยเล่นบาสกันดีกว่ามาทำไงให้ร่วงลงไปได้ ไม่ยอมร่วงลงไปอ่ะอ๋อนี่ไง แต้มเห็นขึ้นเลย ได้หนึ่งแต้มแล้วนะ สองแต้ม สามแต้ม พาไปที่นอนอีกแล้วเหรอ นอนในห้องครัวได้ไหม ย่างได้ไหมเนี่ยนอนในนี้ไหม อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เอาชอบด้วย <laughs> หัวเราะชอบใจ ไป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 นอน หัวโขกนู่นโขกนี่ อ่ะปิดไฟนะ ปิดประตู ดูทีวีอีกรอบหนึ่งเอ๊ะเสียงอะไรก็แก๊กเมื่อกี้ ใครเปิดประตู ใครเปิดประตู ฮะ บอกให้นอนนิ่งๆจะเปิดประตูทำไม เออ ปิด อ่ะโอเค นึกว่าจะกวนอีกรอบหนึ่ง ดูทีวีที่โซฟา จะหลับอีกแล้วนั่งปุ๊บหลับปั๊บ เขาจ้างมาดูแลนะ อ้าวผ่านแล้วเหรอ คืนที่สองนะฮะ เสียงเจ้าเด็กน้อยหัวเราะดูสิดูสิ มันไม่ตลกเหรอพี่เลี้ยงเด็กนะฮะ บอกแล้วไงว่าห้ามทำอย่างนั้น แอคที่สองซีนหนึ่ง โอเคมีผึ้งด้วยอ่ะ อ๋อลงมาได้ยังไง <laughs> ชอบหน้าเนี้ยน่ารัก เอ่ออ๋ออ๋อนั่งก่อนนะ ไปหยิบอันนี้ก่อน ขวดนม ขวดนม โอเค อ่ะ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยต้องมาแกล้งกัน โอ้ อยู่ให้เป็นที่ที่สิ นั่งตรงนู้นนั่งตรงนี้เลือกสักที่หนึ่งอ่ะกินไปยิ้ม <laughs> ออกอีกแล้ว เอามาเปลี่ยนมา เราเอ้ยกุญแจอะไรเนี่ย ให้กุญแจด้วย รอตรงนี้แหละไม่ต้องไปเดี๋ยวก่อนใส่อันนี้ดีไหมใส่ก็ดี หน้าร้อนเหลือเกิน <laughs> นะฮะ อ่ะ หยิบ อ้าว ทำไมหยิบไม่ได้ ทำไมหยิบไม่ได้ กดส้วม ต้องพามาข้างในเหรอ อ๋อต้องพามาข้างใน โอเคโอเค อ่ะ รอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เกงในบินได้เอาไปข้างบนเลย เดี๋ยวนะมันเคยบินได้หรือเปล่าจำไม่ได้ โอ้ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยต้องตามไปเก็บกุญแจมานะ กุญแจอะไรก็ไม่รู้ เอ่อห้องนี้เหรออันนี้กุญแจห้องนี้ อ้าวมีแมวอยู่นี้ตัวหนึ่ง มีเทปด้วย ลานอีกแล้วไม่วิ่งหรอก อ้าวนี่ไงเครื่องราง เครื่องรางอยู่นี่ กางเกงในบินได้บินมาหาเครื่องราง ขอบใจกางเกงในมาก อืออยู่นะ อ่า พาไปที่นอน ไปที่นอน เบ้อ อะไรอีกแล้วอ่ะเรา ฮะจะนอนไหมเนี่ย ซนจังเลยฮะ ซนจังเลยอุ๊ยหล่น โทษโทษโทษหล่นหล่น หล่น ไปเลยไปนอนเลย ปิดไฟให้ เปิดประตูอีกสิ เปิดประตูอีกสิ ดูทีวี อ่ะฮะ โอเค คืนที่สอง หลับหน้าจอทีวี อ้าวคืนที่สาม พี่เลี้ยงเด็ก ฝันดีนะฝันดี เจ้าเด็กน้อย ฉันจะแสดงให้ดูความฝันของฉันว่าเป็นยังไง อ้าว มีท้าทาย วันที่สาม อือฮึ อยู่ไหนเนี่ย เออ ข้างบนเหรอ ทำไมวันนี้อยู่ข้างบน ข้างบนใช่ไหม อยู่ไหน โอ้มันโอ้อย่าร้องเลยอย่าร้องนะอย่าร้อง ทำไมหยิบไม่ได้ อ๋อปิดไฟนอนเลยเหรอ What เอ้ยวันนี้นอนเร็วแฮะเรา อ่าฮะหยิบอะไรได้ไหมเนี่ย Free to more soul อ๋อปลดล็อกวิญญาณได้เปิดหีบสมบัติได้ฮะ มันต้องมีแมวอยู่ตรงไหนสักที่เออเห็นแมวไหม แมวที่บ้านเราน่ะ คุยไม่รู้เรื่อง อ้าวล็อกอีกแล้ว ห้องนี้ก็น่าจะมีแมว นี่ไง เหลือตัวหนึ่ง รันเลินอะไรกัน อันนี้เปิดไม่ได้ น่าจะในห้องครัว เออ เออ ให้อาหารฉัน ให้อาหารฉัน อยู่ไหน อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวก่อนหาแมวก่อน หานี่ไงครบแล้ว หยิบได้แล้ว คืออะไรอ่ะ บาสเกตบอล train block doctor บอลลูน อ๋อ spawn ออกมา แล้วอะไรเอ่ยคือ โอ้ยดวงตา โอ้ มีดวงตาด้วย เอามาทำอะไรอ่ะ อ๋อเอาขวดนมมาให้เออ <laughs> จำไม่ได้ตรงนี้ ลืม อืม อืม อืมเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ห้องไหน เฮ้ยนี่มันข้างนอกนี่ อ๋อเราทะลุมาจากนู่นเลยเหรอ What เอออย่าเพิ่งอารมณ์เสียสิขี้หงุดหงิดจังเลยฮะ ฮะ ไปไปเปลี่ยนชุด ไฟดับ ไปข้างนอกไหม ข้างนอกข้างนอก ออกไปนู่นเลย อือฮึ โอ้ย อันนี้ก็ตามมาอยู่นั่นแหละ โอ้ยโอ้โห ลืม ลืม อะไร อ๋อจำได้แล้ว โอ้ยดูตาครับดูตา หยุดพูดสักทีได้ไหมเนี่ยอันนี้ไปนู่นเลยไป ดูตาครับดูตาอืม ร้อนขึ้น อือฮะต้องมาหยิบเครื่องราง เครื่องราง เครื่องรางมาแล้ว เจ้าปีศาจร้ายจงออกไป เฮ้ย โอ้โห โอ้โหโทษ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 นะโทษนะอ่าอ่าเปลี่ยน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 อ้าว เปลี่ยนแล้วเหรอ อ๋อพาไปนอนโอเค ได้เวลานอนแล้ว อือฮึ บ้านก็มืดมืด เนอะ ไม่นะ ไม่นะ ทำไม เราใช้เครื่องรางไปแล้วนี่ ทำไมไม่หาย ตัวหนู ไปไหน เออ Good night จะมีอัปเดตใหญ่ในวันที่ สิบสอง ธันวา มีอัปเดตอีก โอเคฮะ นี่คือ The Baby in Yellow นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ